สวัสดีจ้า พี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศในบ้านเนาะจ้ะต้นไม้ก็ยังงามอยู่เนาะต้นไม้ยังงามอยู่ เนาะจ้ะ ต้นนี้ซื้อตอนมันลดราคาเนาะจ้ะนี่ลดราคา กอใหญ่อยู่เด้อของข่อยกอใหญ่อยู่ อันนี้ข่าเนาะจ้ะอันนี้คือต้นข่าเนาะข่า ยังบ่ทันได้ คิดว่าอยากสิกินตำข่าจักมื้ออยู่เด้อ <laughs> อันนี้ เฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าจ้ะปีนี้ให้เพิ่นอดน้ำเนาะจ้ะปีนี้ให้เพิ่นอดน้ำเบิ่งว่าเดี๋ยว หน้าร้อนนี่เพิ่นสิออกดอกบ่ เนาะจ้ะอันนี้เศรษฐีเรือนในเนาะจ้ะเศรษฐีเรือนในกอใหญ่อยู่จ้ะ ต้นใหญ่เนาะจ้ะ อันนี้ดอกแก้วจ้ะดอกแก้ว ดอกแก้วบ้านเฮาเนาะดอกแก้ว อันนี้อัน ตำลึงเนาะจ้ะตำลึง ว่านหางจระเข้เนาะจ้ะ จระเข้ แล้วก็ อัน อิหยังก็ <laughs> ลืมต้นมะกรูด ต้นมะกรูดเนาะจ้ะ ต้นมะกรูด อันนั้นก็อัน อิหยังก็วาสนาเนาะจ้ะวาสนามีสองต้นเนาะมีสองต้นวาสนา อันนี้ก็มะลิเนาะจ้ะมะลิทันได้มีดอกเนาะจ้ะรอเบิ่งเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้บ่รู้ต้นอิหยังนั่นเห็นมันงามมีสี่ขาขึ้นสี่ขึ้นฟ้าก็เลยซื้อมา อันนั้นก็คล้ายๆกับพญานาคก็เลยซื้อมาเนาะจ้ะเนาะเป็นความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะ อันนี้อันเขาเอิ้นต้นอิหยังก่อฮึลืมชื่อ ข้าวตอง เออข้าวตองข้าวตองก็กำลังงาม แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็ใกล้ออกดอกแล้วจ้านั่น กำลังสิเป็นดอก เฮงๆเนาะจ้ะเนาะออกดอกยามใดก็ได้เงินได้คำเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้า พ่อใหญ่บ่อยู่ต้นอันนี้ ต้นอันนี้ดีดีจ้ะมันสิฉุนๆคือไล่แมลงเนาะจ้ะต้นอันนี้ บ่ให้มีแมงเข้ามาเนาะจ้ะแมงวันแมงหยังซี้เนาะ กลิ่นมันฉุนๆแต่ว่าเอ๋ว่ามันหอมเนาะพ่อใหญ่ว่าฉุน <laughs> แต่เราว่าหอม นั่นแหละจ้ะทางนอกก็หิมะจ้ะหิมะนั่น หิมะ เต็มเลยจ้ะ อันนี้ก็น้องแมวจ้ะ น้องแมวนอนหลับ หิมะเนาะจ้ะ พู้นหิมะ หิมะกับแดด หิมะกับแดด เฮียอยู่ในบ้านเนาะจ้ะ เฮียบ่ได้อยู่ทางนอกเด้มื้อนี้ เฮียฮอลเกอร์เรียนหนังสือนำกันอยู่พุ้นล่ะ ในห้องนั่งเล่น หิมะกับแดด แดดกับหิมะเนาะจ้ะ แดดเปรี้ยงๆ เลย แดดเปรี้ยงๆ แต่ว่าประมาณ -8 หรือ -9 องศานี่ล่ะจ้ะ หิมะทันได้ละลายง่ายดอก ไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ ก็สิมีน้อง พ่อใหญ่เอาอาหารไปให้นก ก่อนเพิ่นสิออกไปข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ ก่อนลาวสิไปหาหมอ เอ๊ะ หุงข้าว นึ่งข้าวเหนียวอยู่จ้ะ เดี๋ยวรอสิกินข้าวก่อนจั่งสิเข้าไปเฮ็ดการบ้านต่อเนาะ การบ้านมันสิมีสองวิชา ที่ต้องส่งมื้อนี้เนาะ วิชาหนึ่งส่งแล้ว เหลืออีกวิชาหนึ่ง ก็รอ เดี๋ยวรอกินข้าวก่อนจั่งสิไปลุยต่อเนาะจ้ะเนาะ เอากลับขึ้นมาอีกน้องนก กินอาหาร จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ พุ้นหิมะ หนาวๆ จ้า ตอนนี้อยู่ในบ้าน ในบ้าน 22 องศา ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า